สีเหลืองเขาเรียกรสอะไรคะลูกรสอะไร ดูซิรสอะไรคะลองดูดิ
สับปะรดสับปะรดสับปะรด
<laughs> สีเหลืองนี่ค่ะดูดิเขาติดไว้ว่า
ลองดูที่หนูชอบสีไหน
หนูชอบสีไหนคะลูก
สีเหลือง
สีเหลืองเหรอคะเดี๋ยวเราแกะชิมเนาะ
โอเคค่ะ
ผู้พันสีนี้นะคะสีเหลืองเขารสอะไรคะลูกรสอะไร ดูซิรสอะไรคะลองดูดิ
สับปะรด
<laughs> สีเหลืองนี่ค่ะดูดิเขาติดไว้ว่า รสข้าวโพด
ข้าวโพ
ค่ะ
ด
ของน้องไบร์ทรส ข้าวโพดอบกรอบตรานมนะคะรสช็อกโกแลต อ่าฮะให้คุณแม่ช่วยแกะให้นะคะลูก แล้วเราก็ชิมกันเนาะเรามาชิมกันก่อน
แกะได้ไหมผู้พันแกะไม่ได้เลยแกะทางไหนก็รู้เปล่าเอ้ย
<laughs> ไม่เอานะลูก
ให้ผู้
ให้ป้านกแกะให้ใช่ไหมได้ค่ะ ให้คุณแม่แกะดีกว่านะคะ ชิมได้แล้วอร่อยไหมคะลองชิมดิ
หน้าไปด้วยหน้าไปหาไปด้วย
หันหน้ามาหาแม่
เป็นไงลูกรสชาติ
อร่อยมากเลยค่ะแม่หนูอร่อยมากเลยค่ะแม่หนูอร่อยมากเลยค่ะแม่หนู
โอ้ยอร่อยจริงเหรอคะลูกรักตายแล้ว สามารถลองท้องได้ใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
แกหิวได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ของพี่ผู้พันดิ
เอาให้พี่
ของพี่ผู้พันสิคะลูก
ลูกไปเลย
ค่ะ อันนี้
ของพี่ผู้พัน
นี่นะ
พี่ผู้พันชิมก่อนค่ะลูกเป๊กอะค่ะ พี่ผู้พันชิมก่อน
แล้วบอกว่าอร่อยไหม
อ่ะฮะน้องข้าวบอกว่า อ่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเป็นยังไงคะลูกรสชาติ
ข้างในมันเค็มๆหน่อย
<laughs> ข้างในมันเค็มๆหน่อยอ๋ออันนั้นเพราะว่ามันอาจมีนมมีเนยมีชีสนะคะลูก
เป็นรสชาติแบบไหน
น้องข้าวเป็นรสชาติแบบไหนคะลูกรสชาติ
นี่ค่ะ
ใช่รสชาติเป็นยังไงคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
มันมีกลิ่นนมไหมคะมีไหม มีกลิ่น ไม่มีแต่อร่อยเนาะลองท้องได้เนาะ
แต่อร่อยลองท้องได้
หายหิวไหมคะ
หายหิวเลยค่ะ แม่หิ
<laughs> โอเคนะคะ
ว